สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรสั่งเมโลมานะคะ เป็นเมโลที่เขาขายลดราคานะคะ จัดโปรโมชั่น 6 ต้น 100 บาทนะคะ ก็ว่าจะเอามากราฟคาปูดเมดูซ่านะคะ เรามาลุ้นกันว่าหัวเขาจะเป็นยังไงนะคะ จะสวยไหม 6 ต้น 100 บาทนะคะ เมโล นี่ เขาจะใส่เป็นกระดาษ แบบนี้มานะคะ ขนาดต้นเขาไม่ใหญ่นะ ดูจากขนาดแล้วไม่ค่อยใหญ่นะคะ
เขาเอาว่าเขาแกะบ้าง
6 ต้น 100 บาทนะคะ
เขาแกะเมโลด้วย
ประมาณนิ้วนิดๆนะคะ แกะได้
แกะได้เหรอ
นิ้วนิดๆนะ สภาพหัวสวยนะคะ สมบูรณ์ดี สีเขียวสดนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันให้หมดเลยเนาะ
แค่แกะไหม
ได้ค่ะ ช่วยแกะ เขาแพ็คมา
ไอ
ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะคะ ถือว่าดีเลยแหละสำหรับเมโลเนาะ อาจจะไม่ห่อจนมิดหัว แต่ว่า คือแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ที่ เรียกว่าแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีจุดที่จะทำให้บอบช้ำเนาะสำหรับเมโล เมโลเป็นไม้ที่ค่อนข้างแข็งเนาะ ต้นนี้เล็กๆนะ แต่กลีบเขา กลีบเยอะอะสวยนะ ไม่อวบอ้วนแต่ว่ากลีบเยอะนะคะ ผิวอาจจะไม่เขียวเข้มนะคะ
ไม่จับได้
เป็นเพราะว่าเปื้อนขี้ฝุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจออกเทาๆนะคะ ต้นนี้
ไม่จับได้
โอ้เก่งมากเลยค่ะ กำลังเหมาะเลยที่จะใช้กราฟคาปูดเมดูซ่านะคะ เดี๋ยวยังไงวันไหนกราฟมุมเกษตรก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะ รากสมบูรณ์ดีนะคะ ไม่มีรอยโรคนะคะ ก็อาจจะเล็กกว่าใน คลิปนิดนึงนะ ในคลิปที่ เขาขายอ่ะ คือเราไม่ได้เลือกเป็นต้นเนาะ ก็ในคลิปเหมือนจะใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่าต้นจริงก็เล็กนิดนึง เล็กกว่า ที่เราเห็นในคลิปนิดนึงนะคะ ต้นนี้นี่เขาค่อนข้างที่จะ ตูดแบนๆนะ
เปิดเป็นแม่
เหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ
นั่น
ไม่รู้ว่าขาดน้ำหรือว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ต้นนี้ เป็นเมโลนะคะ ไม่ใช่เฟอร์โร
เม
เฟอร์โรหนามเขาจะไม่เป็นแบบนี้นะ
โล
ทั้งหมด 12 ต้น
แม่จะต้องสุดท้ายให้หนูด้วยนะ
ได้ค่ะ ลูกสาวช่วยแกะนะคะ สวยค่ะ สวย กำลังสวยเลยนะคะ สมบูรณ์นะคะ ขนาดพอเหมาะที่จะใช้กราฟคาปูดเมดูซ่าเลยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำการตัดแต่งรากนะคะ ก่อนที่จะเอาไปปลูกนะ มีทั้งหมด 12 ต้นนะคะ ครบไหมเนี่ย ยังไม่นับเลย 2 4
หนูยัง
6 8 10 12 นะคะ เดี๋ยวขอไปเอากรรไกรก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมุมเกษตรจะ ตัดแต่งรากนิดนึงนะคะ เวลาที่มุมเกษตรตัดรากเนี่ยจะตัด ให้เหลือแค่นิดเดียวนะคะ ให้เขาแตกรากใหม่นะ เขาจะโตแบบก้าวกระโดดเลยนะ แต่ก็ตรงนี้นี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าใจถึงไหมนะคะ ถ้าใจถึงก็ตัดให้กุดๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกรากใหม่ออกมานะ เราก็ปล่อยให้แผลเขาแห้งนะคะ อย่างน้อย1วันนะ 1วันเต็มๆให้แผลเขาแห้งนะคะ จะให้ดีก็สัก3วันนะคะ ก็จะเก็บไว้ในกล่อง แล้วเดี๋ยวจะเอาไป ไว้ในถาดไดโซะนะคะ การรับไม้เข้าสวนเนี่ย เห็นไหมตรงนี้เป็นรอยแผลนะ การรับไม้เข้าสวนเนี่ย สิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยก็คือเราต้องเช็คนะคะ สภาพไม้ว่าเขามี เน่ามีเสียไหม มีเชื้อโรคเชื้อราอะไรไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เช็คเนี่ย เดี๋ยว เขาก็เราไปปลูกเขาจะไม่รอด แล้วก็ ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเขาจะเอาเชื้อไปแพร่ ในแปลงของเรานะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือเราต้องตัดแต่งรากนะคะ ตัดแต่งราก จะให้ดีเนี่ย ให้เขาส่งมาแบบ ถอดรากเนาะ เพราะว่าการส่งทั้งกระถางเนี่ยบางที ไม้อาจจะได้รับความเสียหายนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเขามาถึงเนี่ยเราจะส่วนใหญ่ถ้าส่งทั้งกระถางเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เช็ค เขาเรียกว่าไม่ค่อยได้เช็ค สภาพของไม้ ไม่ได้เช็คระบบรากเนาะ เราก็จะวางเขาไว้แบบนั้นเลยเนาะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะทำให้ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เช็คเนาะ ไม่รู้ว่าเขาติดโรคติดอะไรมาไหม เราก็ไม่รู้นะคะ ก็ ถือว่าเสี่ยงกว่าแบบส่งแบบถอดรากนะคะ ว่าส่งแบบถอดรากนี่คือการขนส่งก็ง่ายนะคะ เขาแพ็คได้ดีกว่า save เอาเป็นว่า save ต้นไม้ของเรานะคะ แล้วก็ เวลามาถึงปุ๊บเราก็เห็นระบบรากของเขาเลยนะคะ บางทีต้นไม้อาจจะมีเพลี้ยมีอะไรนะคะ ก็คือต้นทางเขาก็จัดการให้เราแล้วนะคะ อย่างน้อยเขาก็ล้างให้เรานะคะ ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะ แล้วยิ่งการแพ็คเนี่ยก็คือโดยเฉพาะพวกขนๆนะ พวกเมมอะไรพวกนี้ ก็จะเซฟได้ดีกว่าส่งทั้งกระถางนะคะ
ว้าว
โอเค
อีกกี่ต้น
ระวังนะ ระวังหางนะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเอาไปวางไว้ในโรงเรือนนะคะ จะใช้เป็นถาดไดโซะนะ เพราะว่าในกล่องนี้อาจจะอับไปนิดนึงนะคะ จะวางบนถาดไดโซะนะคะ ให้เขาผึ่งลมนะคะ ให้แผลเขาแห้ง แล้วก็มุมเกษตรก็จะเอาไปปลูกให้เขารากเขาเดินก่อน แล้วก็ค่อยเอามากราฟคาปูดเมดูซ่าอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค วันไหนถ้ามุมเกษตรกราฟ มุมเกษตรก็จะมาค่อยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ เกี่ยวกับวิธีการกราฟคาปูดเมดูซ่านะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ